สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Five Nights at Friedrich's ก็แฟนเกมของ Five Nights at Freddy's ที่ภาพค่อนข้างน่ารักดี แล้วหน้าเมนูเขามีเพลงลิขสิทธิ์ป่ะวะนะถ้ามีนี่ตัดออกแน่นอน โอเค เดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่า อะไรอะ Copyright Music อ้าว อ่านไง ใช่ ปิด Dash New ไม่อ่าน ไม่อ่านครับ คลิก Freddy Pizza Member อะไร Handbook โอ้โห ไกด์ยาวเป็นหางว่าว ยินดีต้อนรับหรือเปล่า ทำไมภาษามันอ่านยากอย่างนี้ Cooking Pizza ตึ๊ดตึ๊ด Don't get me สปริงเกอร์ เลเซอร์ แล้วก็ ผล เฟดดี้ คาร่า โอ้ตัวเล็กแค่เนี้ย โอเค โอเค มีอะไรบ้างเนี่ย Cooking Pizza ทำพิซซ่าด้วย สปริงเกอร์ ทำอะไร ดับไฟอะ เลเซอร์ อืม cam สิบ แล้วเดี๋ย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 วยังไม่ได้เปิดอะไรแต่ทำไม เฮ้ย อ๋อ ดับเอง กดได้ปะ <laughs> ไม่ใช่มีผีหลอกนะ อันนี้ทำอะไร cam สี่ cam สี่เป็นอะไรไม่รู้ สปิน นี่ไงสปริงเกอร์ อันนี้ก็ ข้างๆเรา อยู่ เราอยู่ cam สิบ โอเค มีอุณหภูมิด้วย อันนี้ cam เจ็ด นี่ cam สอง cam สองนี่ อ๋อ cooking อ้าว ยังไม่ได้ทำอะไรแบตก็เหลือแปดสิบสาม ไม่มีพัดลม แล้วนี่ตัวอะไร เอ๊ ดับ ดับเทียนที่คัพเค้กสิ แม่งกินไฟแล้วนะ คือแค่เปิดคู่มืออ่าน มันก็กิน กินไฟไปแล้วประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเนี่ย จริง โอเค คงไม่มีอะไรละ อ๋อ ชิกะ คาร่า คาร่าจะมาทำพิซซ่า พวกนี้ก็ เรียกฟ็อกซี่ไปละกัน ถึงแม้มันจะมีชื่อของตัวเองก็เถอะ <laughs> เฮ้ย นี่ไง นะ กดไว้ อ้าว เอากลับเลย What? โอ้ ต้องคอยมากดเหรอ ไม่งั้นมันจะมาปวดเหรอ เด็ดเด็ดเด็ด <laughs> กดมากเดี๋ยวมัน เฮ้ย บอนนี่หาย แล้วฟ็อกซี่อะไรเนี่ย บอนนี่ โอ้ แคมสอง มาเดินมาแล้ว ไป อ่า ไล่กลับ ช่องแอร์ ช่องแอร์ ใช่ไหม ช่องลม แคมสิบ ไฟฉายก็ไม่มี อีกรอบ เฮ้ย มันคือตัวอะไรนี่ เฮ้ย หืม เพิ่งสังเกตว่ามันกล้องมันอันนี้นี่หว่า กล้องมัน มีอะไรกลมๆด้วย ไม่ได้ดู อ๋อเสียงสปริง เสียงหมุนนี่มันเหมือนอันนี้มากเลยนะ เหมือนแบบว่าเหมือนมีคนนอน กลนอยู่ คืนแรกก็ไม่น่าจะมีอะไร น่าจะง่ายๆ นี่ก็ไปทันที ชิวๆ อ่ะสวัสดี โอ้ อันนี้ อ่า ไปซะ กลับไปแคมป์สาม กลับไปแคมป์สามแล้ว ไปอยู่กับฟ็อกซี่ แต่ฟ็อกซี่ เหลือแต่กลาง เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เฮ้ย มาแล้ว ไป แอนิเมชันดูดีมาก อ้าวอีกอะ พี่เดินบ่อยนะ ดูท่าจะเป็นคนเดียวที่ขยันเหลือเกิน เปิดสปริงเกอร์แม่ง อ่า มีอะไรด้วย โห ชิก้า เฮ้ย อ่ะ ดูดิ ชิก้าจะทำอะไร ทำอะไร สวัสดี ทำพิซซ่า เฮ้ย มือคนนี่หว่า เราจะปล่อยให้เขาทำกันฮะ ดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้น อ่า ไปไปไล่ละ ไม่เกิดอะไรขึ้นสักที เย้ ตืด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 คืนที่สอง What อุ๊ย อะไร เวดดิตพิซซ่า อานิเมะเซอร์วิส เวดดิตเสียงอะไร อ๋อฮอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาเร็วเกิน แล้วแคมอะแคมเก้ามัน มีด้วยเหรอ หัวอยู่ โอ้อยู่แคมแปด แคมเก้าตอนแรกมันเป็นแคมอะไรอะ แล้วตัวอะไร โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยไฟไหม้ เฮ้ยนี่ก็มาเร็วจัง โอ้ เฮ้ย เที่ยงคืนเองตีหนึ่งเองใจเย็น มาทางขวาแน่นอน แคมสามแคมสาม โอ้โห มาเร็วเกินไปป่ะ ปุ๊บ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 อยู่ไหน แคมหกโอ้มาทางซ้าย กระต่ายในรูปนี้กับกระต่ายที่มายืนตรงนี้มันคนละตัวกันไหมจิก้าไปซะ ทำไมมันมันดูแบบยัดคนเข้าไปเหรอ เอ๊ยยังอยู่ตัวใหม่ ตีหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุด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  เอ้ยเจ๊เจ๊ เฮ้ยทำไร อ่ะ เฮ้ย แล้วทำอะไร อ๋อต้องหมุน โอ้โหต้องหมุนเหรอถึงจะอยู่ อือหือ ยุ่งยากแท้ อันนี้มีเลเซอร์ด้วย อุณหภูมิ เมื่อกี้ฟ็อกซี่แม่งตามตามมาแบบว่าเอ้ย สปริงเราหยุดหมุนนะหมุนให้หน่อยเพื่ออะไรก่อน หมุนเองไม่ได้เหรอแขนไม่มีเหรอวะเออมันแขนไม่มีนี่หว่า ไอ้นี่ก็แขนมีก็ไม่ไปช่วยเพื่อน เฮ้ย มีอยู่ห้องเดียวกันด้วย อี อีอี อ่า เหลือห้าเก้าแล้วอ่าเอ้ยไม่ได้เปิดหยุดก่อน นี้เราแค่ดูซ้ายขวาก็ได้ หรือเพราะว่าเปิดอันนี้เร็วไป เพราะว่าเปิดเร็วไปแน่เลย มันก็เลยแบตจะหมดครับ ตีสามแล้วอีกสองชั่วโมง น่าจะรอดแหละ ทีหนึ่ง <laughs> อ่าอ่ะเหลือประมาณสี่สิบเดี๋ยวไปเปิด อุ๊ยอุ๊ย อืม โอเคกระต่ายก็ยังอยู่นี่บอนนี่มึงบั๊กเปล่าวะ <laughs> มึงบั๊กป่ะเนี่ย เอ็งบั๊กแน่ๆเลย โอเค แคมสามจำไว้แคมสามชอบไปกดแคมสี่ บนอ้าวบอนนี่มันยืนนิ่งเลย ตีสี่ละ โอ้โห แคมเจ็ดมันจะมาแล้ว แคมเก้าแคมเก้ายังอยู่เหมือนเดิมแคมสี่แคมสาม เฮ้ย โอ้โห แล้วมาคู่เลยล่ะ เร็วๆสักตัวสักตัวเอออันนี้ไปก่อนอันนี้ก็ด้วยไปซะแล้วเฟรดดี้ต้องทำไงเลเซอร์ ไม่ได้เอ้า เฮ้ย เฮ้ย นี่ก็ ทำไงต้องใกล้กว่านี้เหรอ เฮ้ยอะไรเนี่ย ต้องใกล้กว่านี้แน่เลย เฮ้ยนี่ไงอือ เฮ้ยอือหืออือสปินเดี๋ยวสามสิบเปอร์เซ็นต์ บอนนี่นี่ก็มาบ่อยนะ ไอตัวนี้ลุกยังไม่ลุกเอ้ยนี่อยู่นี่ อะไรฮะ โอ้โห เฮ้ยไปละ เนี่ย ไม่ได้จินไม่ได้จินหรอกเคยเล่น เฟรดดี้ภาคหนึ่งมาแล้วเคยเล่นทุกภาคมาแล้ว แต่เล่นไม่จบสักภาค ได้ไหม <laughs> มันหน้าตาไม่เหมือนเลเซอร์นะเหมือนมีคนจับกล้องเรามากกว่า เออตีห้า ตีห้าหกโมง ตุงตุง End of demo อ๋อ บวกห้าคืน Custom Night Sound Electronic Challenge Extra อันนี้น่าจะเป็น รวมตัวละครเฟดดิก แล้วก็ เบอร์นาร์ดเหรอ คือหน้าตาตัวตัวนี้มันกับตัวที่เราเจอมันไม่เหมือนกันเลยนะ อันนี้คาร่า อันนี้ก็เอามือมาจากไหน อันนี้อะไรเฟลิป อืม แล้ว Custom Night คืออะไร หนึ่งสองสามสี่ challenge ด้วย โอเคก็จบแล้วนะครับสำหรับเกม Five Nights at Friedrich's ก็โดยรวมแล้วมันก็ เหมือนเหมือนภาคหนึ่งแหละ เหมือนเฟรดดี้หนึ่ง แบบว่า ดูมีมีอะไรให้ทำแบบยุ่งเหยิงไปหมด อืมโดยรวมก็สนุกดีภาพสวยด้วย โอเคก็ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ